Very Very TV.
วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครติดตามชมได้ในช่วงของ Very Very TV ไม่ให้ดูหรอก ต้องดูแบบเต็มๆ
Very Very TV จัดกิจกรรมดีๆ เอาใจแฟนคลับมาให้ Make Over ในรายการ กับกูรูด้านความงามอาร์ม Makeup Artist ในช่วง Very Beauty by Arm กติกาง่ายๆ เพียงแค่คุณถ่ายรูปคู่กับขวดเซรั่ม พร้อมบอกเหตุผลว่าต้องการให้แก้ไขจุดบกพร่องตรงไหน สามารถดูรายละเอียดกิจกรรมร่วมสนุกเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Very Very TV อย่าลืมส่งกันมาให้เยอะๆนะครับ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์จาก Very MWL เซรั่มหน้าเรียว Absolute Lifting Hya Serum สเปรย์น้ำแร่คอลลาเจน
Very Very TV.